เรื่องด่วนนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทหารไทยกองกำลังสุรนารีเปิดปฏิบัติการและมีการปะทะกันกับทหารกัมพูชาบริเวณชายแดนนะครับเป็นตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาช่วงช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีและภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือการเสริมกำลังช่วงประมาณตี 5กว่าๆนะครับเสริมกำลังเข้าไปตรงบริเวณชายแดนมีรายงานบอกว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณตี 5:45ครับบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งตรงนี้เป็น เขตแดนที่ทั้งสองประเทศคือไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิทับซ้อนและทำข้อตกลงร่วมกันถ้ายังแบ่งเขตแดนกันไม่ได้ห้ามทำกิจกรรมทางทหารใดๆโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแต่ปรากฏว่า ทหารไทยไปเจอว่ามีการเคลื่อนกำลังทหารแล้วก็จัดเตรียมพื้นที่ของฝ่ายทหารกัมพูชาฮะ เลยมีการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเป็นการตั้งจุดตรึงกำลัง เราเลยจัดกำลังจากกองกำลังสุรนารีเข้าไปตรวจสอบแล้วมีการยิงปะทะนะฮะคุณผู้ชม10 นาทีผ่านไปทุกอย่างสงบลงทหารไทยปลอดภัยทุกนายซึ่งมีรายงานเข้ามาจากพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกยืนยันบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นการยิงแจ้งเตือนให้ฝั่งกัมพูชายุติการกระทำใดๆทางทหาร ไม่ใช่การยิงปะทะเป็นการยิงเตือนเท่านั้นและเบื้องต้น ผู้บัญชาการของฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทยมีการต่อสายพูดคุยกันและภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือชายแดนสองฝั่งฝั่งช่องบกแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือกัมพูชาซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เลยตกลงกันห้ามทำกิจกรรมแต่กลายเป็นว่าเราไปเจอว่ามีการตรึงกำลังบริเวณในพื้นที่
แต่ทางโฆษกกองทัพบกยืนยันนะคะว่าเป็นการยิงเพื่อเตือนให้ฝั่งนั้นหยุดการกระทำเท่านั้นไม่ถึงขั้นเป็นเหตุการณ์การปะทะ